สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเริ่มด้วยเรื่องของ สาม เหตุผลหลักๆนะครับที่แมนยูนี่ไม่เซ็นสัญญากับทางด้านมาร์ติเนสผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่า สรุปแล้วอยู่กับวิลล่าต่อนะครับไม่ได้ย้ายไปที่ไหนครับตอนแรกนึกว่าจะย้ายไปเล่นในลีกของตุรกีนะครับหลังจากที่ไม่สามารถจะย้ายมาอยู่กับแมนยูได้ครับแมนยูก็ไปเอาทางด้านเซเน่แลมเมนส์เข้ามาแทนที่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีข่าวกับทางด้านมาร์ติเนสค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับดุเดือดกันมากๆครับแต่สรุปสุดท้ายแล้วแมนยูก็ไม่เอานะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้น The Athletic ครับได้ออกมาระบุนะครับสามสาเหตุหลักๆเลย อย่างแรกเลยนะครับที่เราทราบๆกันก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยครับโดยทางด้านมาร์ติเนสนี่ต้องการอยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ซึ่งแหมมันเยอะจนเกินไปครับแมนยูให้ไม่ได้ครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูแบบนี้ อย่างที่สองครับแอสตันวิลล่าไม่ยอมลดราคานะครับแอสตันวิลล่ายืนยันนะครับว่าต้องการอยากจะได้ค่าตัวของผู้รักษาประตูชาวไอนาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็อย่างที่ทราบนะครับว่ามีเงินงบประมาณใช้ค่อนข้างจะจำกัดอยู่แล้ว สี่สิบ ล้านปอนด์ให้ไม่ได้ครับแมนยูก็เลยไปเอาทางด้านเลเมนส์ซึ่งราคาค่าตัวนี่ถูกกันครึ่งต่อครึ่งครับ และประเด็นที่สามประเด็นสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าก็คือเรื่องของอายุนั่นเอง โดยฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการที่อยากจะได้นักเตะที่อายุน้อยๆนะครับก็เลยเลือกไปเอาทางด้านแลมเมนส์ครับเพราะว่าอินออสบอกว่ามันต้องเข้าสู่ยุคใหม่แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อนักเตะที่มีราคาค่าตัวแพงๆแล้วก็อายุเยอะๆไม่เอาครับเดี๋ยวค่อยมาสร้างทีมใหม่เอาสุดแล้วแมนยูดีก็เลยไปเอาทางด้านแลมเมนส์ครับเข้าสู่ทีม นี่คือสามเหตุผลนะครับว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จึงเดินออกจากดีลของทางด้านมาร์ติเนสครับส่วนเรื่องของเจดอนซานโชมีความเกี่ยวข้องอะไรกับดีลนี้ไหมทำให้แมนยูไม่สามารถจะได้ทางด้านมาร์ติเนสสื่อไม่มีการพูดถึงครับงั้นเราก็เว้นวรรคเอาไว้ละกันครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนตลาดการซื้อขายจะปิดตัวลงนี่แมนยูได้มีการติดต่อไปที่แอตเลติโกมาดริดครับต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับทางด้านคอนเนอร์กาลาเกอร์ โดยฝั่งของทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ออกมาระบุนะครับว่ามันมีดีลลับนะครับเกิดขึ้นดีลหนึ่ง เกี่ยวกับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายแมนยูพยายามที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านคอนเนอร์กาลาเกอร์แต่คำตอบจากแอตเลติโกมาดริดก็คือ no ครับไม่มีทางครับแมนยูนี่ต้องการจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ดีลนี้เป็นยังไงบ้างครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาระบุต่อนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือยื่นข้อเสนอขอยืมตัวนะครับไม่ใช่เรื่องของการซื้อขาดแต่อย่างใดทั้งสิ้นซึ่งแอตเลติโกมาดริดก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีการปฏิเสธการยืมตัวจากคริสตัลพาเลซไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอแมนยูติดต่อมาอีกยืมตัวด้วยพวกเขาก็เลย say no ได้แบบง่ายๆครับ แต่จะว่าไปแล้วนี่คือถ้าหากแมนยูยื่นซื้อแบบถาวรนะครับ permanent deal เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าฝั่งของแอตเลติโกมาดริดดูเหมือนว่าเขาอยากจะขายนักเตะออกจากทีมซะมากกว่าครับ ไม่ต้องการที่จะปล่อยให้ยืมตัวไป อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะมีการพิจารณาในดีลของทางด้านคอนเนอร์กาลาเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ หรือไม่ก็ในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองนี่ก็อยากที่จะย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วย ตอนนี้ก็เท่ากับว่าแมนยูนี่แหมมีนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ใน shortlist หลายคนแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคาร์ลอสบาเลบ้านี่ก็ออกมาบอกนะครับว่าเดี๋ยวซัมเมอร์จะกลับไปลุยอีกรอบนึง อดัมวอตตันก็บอกว่าเดี๋ยวแมนยูจะมาอีกรอบนึงนะครับ อาจจะเดือนมกราคมนี้เลย นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางด้านฮุมแมนด้วยนะครับ รวมถึงทางด้านแอนเดอร์สันด้วย แล้วตอนนี้ก็มีทางด้านคอนเนอร์กาลาเกอร์เข้ามาอีกคนหนึ่งด้วยครับ แอนโทนีนี่แม้นับตั้งแต่ที่ได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติสนี่สัมภาษณ์เยอะเหลือเกินครับ พูดมากเหลือเกินครับอ่ะตอนนี้ไม่ได้อยู่กับแมนยูแล้ว เพราะฉะนั้นมีอะไรพูดได้ครับ ล่าสุดเขาออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมีการพูดคุยกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แต่ว่าตัดสินใจเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติส ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนี่เขาได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าอยู่กับเรอัลเบติสด้วยนะ แล้วแมนยูนี่จะได้รับค่าตัวนี่มากกว่าด้วยแหมแต่ว่าเขาบอกครับว่าเขาทำตามสัญญาครับทำตามที่ใจปรารถนาไม่สนใจแมนยูเลยเนี่ย แอนโทนีมีปัญหากับแมนยูนะครับรูเบนอาโมรินก็ไม่ต้องการที่จะเก็บนักเตะคนนี้เอาไว้อยู่กับทีม เขาแสดงเจตจำนงอย่างแน่วแน่นะครับว่ายังไงก็เป็นเรอัลเบติสทีมเดียวเท่านั้น เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ บอกว่าจริงๆแล้วมีสโมสรที่ติดต่อมาหาเขาเนี่ยมากกว่า ห้า สโมสร และหนึ่งในนั้นคือเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ แต่เขาปฏิเสธ มีหลายทีมให้ความสนใจในตัวผมนะ มีมากกว่า ห้า ทีม ผมได้มีการพูดคุยกับบาเยิร์นมิวนิกผมไม่แน่ใจค่าเหนื่อยที่เสนอให้คือ เจ็ด ล้านยูโรหรือเปล่า แต่ผมบอกว่าผมสัญญากับเบติสเอาไว้แล้ว ดีลลุล่วงไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผมก็เคารพกับคำพูดของตัวเอง ผมสบายใจ ผมแฮปปี้ครับกับการตัดสินใจดังกล่าว ก็ดูต่อแล้วกันนะครับว่าฟอร์มการเล่นของเขากับทางด้านเรอัลเบติสอย่างเป็นทางการเนี่ยจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่ต้องบอกนะครับว่าทำผลงานได้ดีมากๆในช่วงของการยืมตัวครับ เซเน่เลแมนนี่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนยูนะครับ แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการแล้วด้วยครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่ฝั่งของทางด้านรอยัลแอนต์เวิร์ปนี่ก็ไม่ค่อยจะพอใจพฤติกรรมของผู้รักษาประตูคนใหม่แมนยูคนนี้สักเท่าไหร่นะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็ตกลงกันได้ด้วยดีนี่นะครับ ยี่สิบสอง ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สาม ล้านยูโรครับ คือที่เขาไม่พอใจก็เพราะว่าแมนยูกับทางด้านเลเมนส์เนี่ยคือตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่สโมสรกับสโมสรนี่จะได้ข้อสรุปแต่ปรากฏว่าไอตอนที่ว่าพอตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้ปุ๊บสโมสรยังไม่สรุปอะไรกันเนี่ยเขานั่ง private jet เนี่ยบินมาที่อังกฤษเลยครับเรียกว่าใจร้อนมากๆครับต้องการที่อยากจะปิดดีลโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้แล้วตามทฤษฎีนี่คือคุณไม่สามารถจะทำได้นะนะครับเพราะว่าคุณยังเป็นนักเตะของทางด้านรอยัลแอนต์เวิร์ปอยู่มันจะต้องแบบ official ก่อนนะคุณถึงจะเดินทางได้ครับตรงนี้ก็เลยทำให้ฝั่งของทางด้านเบลเยียมนี่เขามองว่าไม่ไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่ครับ เอาทีนี้ทางด้านเซเน่เรเมนดีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องนะครับ แต่แน่นอนนะครับเขาก็บอกว่าก็ยังต้องมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกหลายๆอย่าง ชอบเล่นจากแดนหลังนะครับพร้อมกับทีมเล่นด้วยเท้าได้นะครับช่วยทีมด้วยการ control พื้นที่ด้านหลังแนวหลังนะครับช่วยกองหลังและแน่นอนนะครับว่าหากคุณอยากเป็นนายประตูระดับท็อปของระดับนี้คุณจะต้องมีการเซฟประตูที่ดีดังนั้นผมคิดว่าตัวผมเองนี่คือผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องผมยังสามารถพัฒนาได้อีกผมกระตือรือร้น ผมก็จะพยายามซ้อมนะครับแล้วก็พัฒนาให้ตัวเองนี่ก้าวขึ้นไปอีก คือถ้าหากผู้รักษาประตูที่เปิดเกมจากด้านหลังครับใช้เท้าดีๆนะครับช่วยปิดช่องว่างให้กองหลังเนี่ยนึกถึงคนเดียวเลยนะนะครับผู้รักษาประตูยุคนี้ยุคปัจจุบันนี้นี่ก็คือทางด้านมานูเอล นอยเออร์ครับผู้รักษาประตูของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกโหคนนั้นนี่ต้องบอกนะครับว่าเหมือนกับเป็น sweeper เป็นลิเบโร่ตัวสุดท้ายเลยนะครับคือช่วยเหลือทีมได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้เท้านี่ต้องบอกนะว่าครบเครื่องจริงๆแล้วเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขานี่ก็คือทางด้านนอยเออร์นี่แหละนะครับอีกคนหนึ่งก็คือทีโบคูตัวทีโบคูตัวนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับรุ่นพี่ครับในทีมชาติเบลเยียมแหมก็เบลเยียมกับเบลเยียมเหมือนกันก็ต้องยกย่องเหมือนกันแหละ เราต้องมารอดูแหละครับว่าฟอร์มการเล่นของทางด้านแลมเมนเนี่ยจะเป็นยังไงครับก็หวังว่าคงจะทิ้งห่างกับโอนาน่ากับทางฝั่งของบาเยนเดียนะทิ้งทิ้งห่างนี่คือทิ้งไปด้านหน้านะครับไม่ใช่ทิ้งไปด้านหลังนะอ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามครั้งแรกเกมแรกที่เมื่อไหร่ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ